บัดนี้ ก่อนสิไกลกันอีกกะบ่มีน้อหยังแล้ว สิแถมพรสอนส่ง อานิสงส์ส่วนนี้ ให้ไปสิว่าสองทาง ให้แก่ดวงวิญญาณนายสุธิรัตน์อุทธา ผู้เพิ่นตายเนาะไปแล้ว ว่ามาเด้อ มาเอาบุญเนาะไปจ้าง ย่างขึ้นเบิ่งเทิงสวรรค์ เอาไปฝันนรกให้มนต์เพชรทลายมัง มาเอาบุญเนาะไปจ้าง ยมพิบาลท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานพันฟ้าไปคอยท่าอยู่สวรรค์ ว่ามาสาเด้อ โอ้ย โอ้ย ว่ามาเด้อ ให้เจ้าขี่ช้างมา มารับเอากองบุญ มาเอาไปเป็นทุนส่งหนุนไปเมืองฟ้า แต่เจ้าตายน้อยนา กายาเจ้าถูกไฟเผาอย่างจุดจี เหลือตั้งแต่อัฐิ มีแต่รูปถ่ายเจ้า บ่ให้มวลลูกเต้าทางบ้านได้ลำเยียง นายสุธิราชอุทัย บัดบ้านเพิ่นไปให้ กะยังหูเต่ามา บัดบ้านเพิ่นไปนา กะยังหูเต่าคง
บาดเจ้าตายหนอไปแล้ว อยู่ไสหนอมีสิริ สุธิราชเอ๋ย พ่อแม่หนอ คิดมื้อนั้นมื้อนี้ อยากเห็นหน้ารถเป่าได้ ตายจริงๆ ละโนละ ตายอีหลีละโนคำเอ้ย บ่คืนคงกับเต้า พวมกำลังสิเป็นบ่าว พวมกำลังได้ย้อน โอโนลากะเท้าตาย พ่อแม่น้อง ซ้ำว่าถืกสายฟ้า มาฟาดผ่ากะบาลหัว ลูกชายตาย สิเป็นครัวเป็นเฮือน อยู่ต่อไปจั่งใดได้ ไปบ่มีวันฟื้น ไปบ่มีวันคืน นายสุธีรัตน์อุทาเอ้ย ไปบ่มีวันคืน สิโง่คงบ้านเก่าคำเอ้ย ตายจากพ่อแม่เจ้า ให้ทายบ้านเพิ่นนางโม
ว่ามาสาเด้อ ว่ามาเด้อ ให้เจ้ามาหนอเอาถอน มีทั้งหมอนพร้อมสาดเสื่อ เงินคำหนอพำพร้อมวิญญาณเจ้าให้ต้าวมา ในวาระมื้อนี้ พ่อแม่เจ้า อ้ายน้องเจ้าได้ตกแต่งกองบุญ มีพระเวรย่อมาเอิ้นเอาดวงวิญญาณเจ้า มาสาเด้อ
นายสุทธิเอ๋ย คันเดือนมืด ขอให้ขี่ม้าสาม ว่ามาเด้อ คันเดือนดำให้เจ้าขี่ม้าพาย กายนำโน้นเจ้าไวๆ คันเจ้ามาแต่ที่ใต้อย่าคาพื้นดอกแผ่นดิน เมื่อนี้ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรณ์หาญาติกา คันวงวานได้เล่าขานเพียงพร้อม สาธุเด้อ ละมาตามเสียงดอกของของ งานฉลองของตีทรงของตีดังมงมง ฮอดคุ้มเหนือโนคุ้มใต้ ได้ยินแล้วให้ต่าวมานะ ถ้ามีชาติหน้านาคตาชาติใหม่ ให้ได้มาพบพ้อ ให้มาร่วมฮ่วมสกุล สำหรับชาตินี้นั้นหากได้ฮ่วมสกุลกก พญากรรมได้ย่อยกเอาเจ้าไปไกลแล้ว ขอให้มียันแก้ว มารับเอาดวงวิญญาณ ให้นำสวนเจ้านำส่ง ขึ้นสวรรค์ทอง ไปยงยง พ้นละเด้อท่าน โอ้ย อย่ามีเศร้า ว่าก้าวมองใส่ห้อง โอ้ย โอ้ย น้อม สาธุ บัดนี้ยกผ้าเวนมานี่สิหยาดน้ำให้ฝ่ายผู้เขียนกะแจกกันผู้ละสามเส้นเด้อ เดี๋ยวสิเอิ้นขวัญบัดฮอดหม่องผูกมาผูกธรรมาสน์ละเส้น แจกกันฝ่ายผู้เขียน ขอนิมนต์ครับ
บัดนี้ พอแต่จบครบถ้วนประมวลก่อนที่อ่าน ส่งเอาดวงวิญญาณท่านผู้ตายเสร็จเรียบร้อย ตัวข่อยสิเอิ้นขวัญเด้อ เอิ้นเอาขวัญพ่อสูนแม่ลำพูน พ่อพยองแม่อำพร แม่สมรพ่อสมนึกนายประมวล นางอุไรวรรณนางเกศชยา นายสายัณนายสวัยนางพิมพ์ใจนางจันทกร นายอนันตชัย นางสาวทักลตา นายพานุวิทย์พร้อมด้วยญาติพี่น้อง ว่ามาเยอะ โอ้ย ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปตกน้ำไก่พากันออก ขวัญเจ้าไปตกหม้อไก่พากันลุก ขวัญเจ้าไปตกฮูไก่พากันพ้น ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่สนน้ำห้วยแก้มปู ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่ฮูแก้มกบแก้มเขียด ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเขียดให้แก่พี่พราหมณ์ พาได้งามให้ท่านแก่พราหมณ์เฒ่าเข้าดงใด เดินทางไกลลำบากไปส่งสากพี่พราหมณ์ ข้าน้ำหักเต็งบาลมขุบขัวกังไพ คอยอดไปถึงป่าสาเพศพี่พราหมณ์ กลางไพรหิมมาเวท ไกลเล่าเขตแดนดง กลางดงดอนลับหลัง ถ้ำฝั่งน้ำเพียงคอ กะโยลุงพราหมณ์ไปฮอดฝั่งก้นขี้ทางเสสวน ไก่พากันว่า มาเยอะ ขวัญเอ๋ย มาสาเยอะ คันขวัญเจ้าบ่มา แดดเดือนสี่มันสิตีเจ้าแล้ว คันขวัญเจ้าบ่มา แดดเดือนห้ามันสิฆ่าเจ้าแล้ว คันขวัญเจ้าบ่มา แดดเดือนห้าเมษาต้นปีใหม่ แสงพระอาทิตย์แฮงไหม้แมงไม้แฮงตอม ฝูงนกน้อยเกกังสังกา เขากะพากันมางามล้อมอ้อมอ้อม โอละอุกอูตุเวฮ้องหำ เขากะพากันฮ้องหำให้เสียงก้องว่า ตุเว ตุเวว่า มาเยือ ง ขวัญเอ๋ย บัดนี้ลุกมาผูกแขนธรรมาสน์ละเส้น ธรรมาสน์ละเส้นเด้อคุณโยมเด้อ ว่ามาสาเยอขวัญเจ้าภาพ ว่ามาเยอให้เจ้ามากินปิ้งปลาหมึกโตทอคอมา ให้เจ้ามากินปิ้งปลาปาก ละโตทอหัวเฮือ ให้เจ้ามากินปิ้งปลาเสือ ละโตทอแผ่นแป้น ว่ามาเยอขวัญเอ๋ย คันขวัญเจ้าบ่มา บาดว่าฮอดเดือนหก ฝนตกลงมาจนขวัญเจ้าภาพเจ้าสิไปอยู่สนสละเฮือนไต้ปองหลอ ไผเด้นอสิมาป้อนข้าวปลาปิ้งป้อนใส่มือ ว่ามาเยอขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ย ฮอดกลางไฮ่อย่าได้ส้นปลาคา ฮอดกลางนาอย่าได้ส้นปลาเขา ฮอดเหง้าไม้อย่าได้ทอดหลังนอน มาทอนเจ้าอย่าได้ส้นทาน เจ้าอย่าได้ย้านเผตผีพาม ว่ามาเยอขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ย ขวัญแข้งก็ให้มาอยู่แข้งนั้นลิลุลีลา ขวัญขาก็ให้เจ้ามาอยู่ขานั้นลิลุลีลา ให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคืนนำนำ ให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางค่ำเนี่ยเนี่ย ให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแก่น ให้เจ้ามาอยู่แทนหลังพิง ให้เจ้ามาอยู่เต็งอูแก้ว มีทั้งสาดผืนกว้างปูนอน หมอนมูลหัวไหล่ซ่อนเสื่อ ปักพื้นเหนือหัวแดง ไม้ลำแปงปักหลิวประดับแก้วอยู่ดี มีเสียใสบ่เศร้า อยู่ทางเจ้าเนานอน ฝนสิตกเจ้าก็จะได้ดุงไปหน้า ฟ้าสิฮ้องเจ้าก็จะได้ดุงไปไกล ขวัญก่อนเช้าเจ้าต้องไปขี้ไฟ ลุกแต่ป่ามาเฮือนและลุกแต่สวนมาบ้าน ขวัญเจ้าขี้คร้านให้นอนอยู่มีแฮง เคียงแข้งปงเป็นหาก ประดับแก้วอยู่ดีกะหอกปงเป็นเขา ขวัญเจ้าจะได้หนี หมากเนาหวานดังน้ำตาลอ้อย ขวัญเจ้าจะได้หนี บาดว่าขวัญพ่อสูนแม่ลำพูน พ่อพยองแม่อำพร แม่สมรพ่อสมนึก นายประมวล นางอุไรวรรณ นางเกียรติชยา นายสายัน นายสวัย นางพิมพ์ใจ นางจันทกร นายอนันตชัย นางสาวทักลตา นายพานุวิทย์ พร้อมได้ญาติพี่น้องเด้ ม บาดว่าขวัญเกตเก่าให้เจ้าใส่กระจมคำกระจมคำงามกะลงมาเลือนลางเด้อ บาดว่าขวัญคิ้วขวัญปากให้เจ้าเสพของเป้าคุยว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ย บัดนี้ขั้นฝ่ายเฮาเหลือกระผูกเอากันให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อว่าดังนั้นแล้วให้เจ้าบายเอาฝ่ายแก้วมงคุณปุ่นความดีดูอาจผูกแขนลาดแขนลานว่ามาเยอะขวัญเอ้ยผูกเบื้องซ้ายไก่ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาไก่ขวัญเจ้าอยู่ตั้งแต่นี้เมื่อนา ให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นเด้อมันให้เจ้ามันปานงำเข้ากวงมันให้เจ้ามันปานข้างหมูเถื่อนมันให้เจ้ามันปานเครื่องสร้างโฮงมันให้เจ้ามันปานโป่งสร้างลอมันให้เจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินดานใหญ่เพียงคออย่าได้หักใหญ่เพียงหลักอย่าได้โคนอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเสียสีขอให้เจ้าภาพพร้อมด้วยโยมผู้มาฟังเทศในมือ นี้ ให้ญาติโยมมีอายุยืนยาวหอดหอยแก่หลานน้อยทุกตุนทุกคนทวันเถิน ว่าโยมเอ้ยเอาละในตอนนี้เทศนามาหอดนี้พอดีขี้คันว่าอุ้ยปากมันเปิ้นย่ายว่าไม่ก็ได้ดอกตื้นเสียงกันเล็กเปิ้น <laughs> ว่าโยมเอ้ยเอาละในตอนนี้เทศนามาหอดนี้พอดีสิจอดท่าเจ้าหัวลันทั้งสามองค์พระครูสังฆลักษณ์สุริยาพระอาจารย์อธิพัฒน์เจ้าหัวลันทินนากรเอวังล งเบิ่งก่อนหน้า โอ้ย ตีโยมให้แน่ของ โอ้ย ตีของ อย่าแกงขอนมันมาเด้อ ให้แน่โย โอ้ โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ